มันดิ้นอยู่พุ่นครับ ดิ้นอยู่พุ่น ปลาเขามุ่นเบิดเลย เห็นไหมครับ อุ้ย เจ้าของอยู่พุ่นพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตนะครับ เจ้าของนา พี่ครับ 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 โอ้ย ถอนเบ็ดผมเลย พี่ครับ พี่น้อง คันเบ็ดอ่ะ ใส่ละตัวมันน่ะ อย่าว่าหลุดเด้อ โอ้ย ปลาค่อใหญ่พี่น้อง โอ้โห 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 แม่ ลาก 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 พี่น้อง ลากมา ลากมา สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมนำเนาะครับเนาะ เจอกันตอนแลงๆ ครับพี่น้อง บรรจง Family ครับ มื้อนี้บ่ได้ไป คลิปนี้บ่ได้ไปใส่เบ็ดไกลถิ่นนะครับ บ่ได้ไปพิมาย บ่ได้ไปไส มื้อนี้สิใส่อยู่บ้านเจ้าของครับพี่น้อง เพราะว่าพายุเข้าครับพี่น้อง พายุอิหยังบุ เขาเอิ้นหมู่หลานหมู่เหลินอิหยังเขานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่ข้างๆ บ้านนี่แหละครับ ใกล้ๆ บ้านเฮานี่แหละครับ ใส่หาเบิ่งพี่น้อง เห็นหมู่เพิ่นว่าใส่ เพิ่นว่ามันปลาค่อมีแต่ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวก็ลุ้นกันว่ามันสิกินเบ็ดเฮาบ่ เพิ่นใส่ดูอยู่ครับเนี่ย นั่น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  ติงติงอย่างยึกๆ พี่น้อง อ้าว ได้การครับพี่น้อง นี่ผมใส่ไว้แล้วหลังหนึ่งครับ เหยื่อตะคู่คือเก่าพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนดินครับ นี่ มื้อนี้ผมเอามา 50 หลังครับพี่น้องครับ เบ็ด 50 หลังครับผม นี่นะครับ หมายเฮา ใส่ยาวไปพู้นล่ะพี่น้อง หม่องใดมีน้ำก็ใส่ไปครับ พอได้ลุ้นเนาะครับเนาะ พอได้ลุ้นได้ยามครับพี่น้องครับ คลิปนี้อาจจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง ขาตั้งกล้องไปใส่พิมายเมื่อกี้มันหาย <laughs> หลุดรถหายครับพี่น้อง อู้ เสียดายครับ จะได้ซื้อใหม่อยู่ครับ ต้องขออภัยครับ บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามกันแล้วกันครับพี่น้องครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดจักคราวก่อนพี่น้องครับ ค่ำละ ไอ้จักโมงละ ว่ามัน 5 โมงครึ่งแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจักคราวเด้อพี่น้อง เจอกันตอนยามครับพี่น้องครับ หมายก็ดีเติบอยู่ครับ เสียงปลาบ่อนกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนยามครับพี่น้อง ฟ้าวมายามก่อนครับ เดี๋ยวฝนสิตกครับผม มาแล้วหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ นี่ครับผม นี่ครับ น้องปลาดุกครับ อุ้ย มาบ้านเจ้าของกะถืกปลาดุกอีกแล้วพี่น้องครับ หมานแท้ปลาดุกนี่ครับ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห ตัวใหญ่ซะด้วย ไซส์ใหญ่ๆ ซะด้วยพี่น้อง โอ้ เยี่ยมพี่น้อง นี่ เต็มกำมืออีกแล้วครับผม อ้วนๆ เลย หมานมาแล้วครับ แต้มหนึ่งมาแล้วพี่น้อง โอเค ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง หลังนี้บ่กิน ผมใส่เป็นคู่ครับพี่น้อง ใส่เป็นคู่เลย โอเคพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยครับผม นี่ ปักไว้คือเก่าครับผม หลังนี้บ่ถืกครับ ผมใส่เป็นคู่เป็นคู่ครับพี่น้อง ที่เคยบอกนะครับเนาะ ใส่สองฝั่งครับ ใส่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะครับเนาะ เวลากู้สิได้กู้ง่ายครับ เวลามันถืกดีมันถืกเป็นคู่เด้พี่น้อง ไปครับผม ไปกันต่อครับ ยามจักรอบกับพอละพี่น้อง ฝนสิตกครับ <coughs> หลังนี้บ่กินครับพี่น้องครับ หลังนี้เด้ เฮ้ย โอ้ พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้อง ไอ้ช่อนครับพี่น้อง ไอ้ช่อน เรียบร้อยครับผม เอาละ อึ๊บ นี่ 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 แต้มที่สองครับพี่น้องครับ โอ้ ขึ้นไปค้างอยู่กอหญ้าพุ้นพี่น้องครับ โอ้โห ไซส์งามๆ เลยครับผม ไซส์กำลังแซ่บครับพี่น้อง ไซส์กำลังแซ่บ แก้ว ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้บ่ถืกครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ ผมใส่เป็นคู่เป็นคู่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องครับ สองแต้มนะพี่น้อง ย่างจนทั่วแล้ว สองแต้มนี่พี่น้อง นี่มันหยังนี่ เอ้า ปลาขาวนาตัวนี้พี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่งปลาขาวนาครับพี่น้อง อุ้ย นี่ ถืกเบ็ดเสย บ่ได้กินซ้ำตัวนี้ โอ้ มาแล่นเกาะพี่น้อง แล่นเกาะเลยครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ บ่ได้ถืกปากครับ แล่นเกาะข้างๆ กกหูนี่พี่น้อง <laughs> โอ้โห แก้วพี่น้อง อุ้ย หลุด อุ้ย ไปแล้ว โอ้ย บ่เป็นหยังครับพี่น้อง หลุดละ ไปแล้วครับ ปลาขาว เนี่ยมันดิ้นดีเสร็จแล้วพี่น้อง เนี่ยตะขู่มันดิ้นดีครับพี่น้อง กินทุกปลาครับ กินทุกปลา เหยื่อเบิดครับพี่น้องหลังสุดท้าย โอเคพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าเด้อครับพี่น้องเด้อมาลุ้นนำกันมื้อเช้าครับ รอบเมื่อคืนได้สองแต้มครับพี่น้องปลาดุกกับปลาคอเนาะครับเนาะ เจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้องครับ มายามเบ็ดนำกันเด้อพี่น้องครับเช้าๆครับพี่น้องอากาศตะเวนกำลังขึ้นครับ หลังแรกครับมันๆแล้วครับ ปลายังบูพี่น้อง นี่ครับ ขอเขายุงๆนี่ โอ้ยช่อนครับพี่น้องครับ ไอช่อนครับผมไอช่อน ไอช่อนครับไอช่อนมาแล้ว นี่โอ้ยใส่กำลังงามครับพี่น้องครับ นี่ ใส่น่ารักน่าชังครับผม ขอหน่อย ประมาณ6 โมงครับพี่น้อง6 โมงหน่อยๆ อากาศดีครับยามเช้า หนึ่งแต้มมาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้ว ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ปลาหยังนี่ โอ้ยเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งปลาถืกเบ็ดครับ ปลาค่อน้อยพี่น้อง ตัวส่ำนิ้วมือนี่ละ เอาดิ้นดิ้นให้มันหลุด โอ้ยปล่อยก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อน ครับพี่น้อง ปล่อยมันซะพี่น้องมันใหญ่ เอาไป ทำนี่ก็กินเบ็ดเนาะโอ้ย ทางนี้ก็บ่ถืกดอกพี่น้อง ไปเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ย่างลุ้นกันต่อเบิ่งครับพี่น้อง วันนี้จังสิไปใส่ธงครับพี่น้องครับ อากาศ ภาวนาว่าบ่ให้มันตกเนาะครับเนาะ อู้อู้ปลาปลาปลาอู้ปลาแลนพี่น้อง อู้ปลาแลนหุ่นหุ่นหุ่น ตีนคอเขายุ่งยุ่งยุ่งไปเลย ว้ายคือบ่ถืกเบ็ดวะ สงสัยเหี่ยเบิดครับพี่น้อง สงสัยเมื่อคืนเหี่ยเบิดเลยบ่มีเหี่ยกิน เฝ้ากินอยู่เด้พี่น้อง เฝ้ากินเบ็ดอยู่ปลา <coughs> แต่ว่ามัน เหี่ยเบิดก่อนปลาเข็งน้อยปลาค่อน้อยกินก่อนพี่น้อง ไม่ม เบ็ดหมูอีกแล้ว น้องครับผม คันเบ็ดโอ้ยอยู่บ่เนาะ ไปละ โอ้ย หลุดแล้ว นาน หลุดอีหลี โอ้ยเสียดายแต่พี่น้องครับ เมื่อคืนก็ถือหลังนี้แหละพี่น้องปลาคอ หลังนี้แหละ อันนี้ก็เหี้ยเบิดครับพี่ เหี้ยหมดเหี้ยหมด หลังนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง โอ้โอ้หลังนี้คือเป็นหมู่ๆครับพี่น้อง นี่ยังบ่เนี่ย โอ้บ่อยู่อีกละ มันหลุดดีแต่ว่า เบ็ดบ่คมบ่ บ่คมบ่แม่นนะพี่น้องเบ็ดใหม่ๆอยู่เลย เบ็ดยังใหม่ๆอยู่เลยมันคือบ่ติด ก็บ่ถือก ก็ไม่ถูกครับผม พี่น้อง เสียงดินอยู่ทางไหนครับผม เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับได้เรื่องครับ เดี๋ยวกูไปตั้งนี้ก่อนพี่น้อง เสียงดินทางไหนเขาเนี่ยนะครับ เป็นปลาอะไรเป็นปลาอะไร เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันพี่น้อง เสียงดินอยู่ครับ ล่ะ เอ้า โอ้ มันถอนเบ็ดแล้ววะพี่น้อง ฮะ แม่นพี่น้องครับ พี่ครับ มันดิ้นอยู่พุ้นครับ ดิ้นอยู่พุ้น ปลาเขามุ่นเบิดเลย เห็นไหมครับ อุ้ย ไปของอยู่พุ้นพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตนะครับ เจ้าของนา พี่ครับ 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 โอ้ย ถอนเบ็ดผมเลย พี่ครับ พี่น้อง คันเบ็ดอ่ะ ใส่ละตัวมันน่ะ อย่าว่าหลุดเด้อ โอ้ย ปลาค่อใหญ่พี่น้อง โอ้โห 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 แหม ลาก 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 พี่น้อง ลากมา ลากมาครับ ฮุบ โอ้โห ว้า พี่น้องครับ ไซส์โลครับพี่น้อง เจอไซส์โลแล้วครับ นี่ พู้นนะครับพี่น้องครับ โอ้โห บ่ฮอดครับพี่น้อง อาจจะประมาณ 7-8 ขีดครับพี่น้องครับ โอ้โห แก้วพี่น้อง นี่ถอนเบ็ดลงไปพุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งกาเขาเพิ่นมุ่นเบิด นี่พุ้นน่ะ ไปของอยู่พุ้นน่ะ คันแม่นเขาน้อยๆ คือสิบ่อยู่ดอกพี่น้อง นี่ ได้การพี่น้อง ได้การ โอ้ มันมีปลาใหญ่อยู่ตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวใส่เกิบก่อน มดงามแดงหลายครับ แม่ถอนเบ็ดเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ ว่าสิฟ้าวแล้วมื้อนี้ โอ้โห พี่น้องครับ พุ้นน่ะพี่น้อง ถอนเบ็ดผมเลย นี่ แก้วพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหัวมันครับพี่น้อง กำบ่หุ่มเลยครับ ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โอ้ย จากน้องๆ ไซส์โลมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้กินมันล่ะพี่น้อง มันดึงลงไปกลางไฮ่นาพุ้น โชคดีมันเข้าใหญ่จักหน่อยครับพี่น้อง คันเข้าน้อยๆ คือสิบ่ของเข้านะ โชคดีมันไปของเนาะครับเนาะ ถือว่าโชคดีครับ อึ๊บ เดี๋ยวบ่กี่หลังหรอกพี่น้อง ผมใส่บ่หลายครับมื้อนี้ใส่ 50 หลัง ใส่พอได้ลุ้นเนาะครับเนาะ เอาล่ะ โอ้ย เงียบกริบ ตอนน้ำมานั่นน้ำแถวๆ นี้นี่ครับ ปลาย่างหลายเลยครับพี่น้อง ผมมาใส่แรกๆ เนาะครับ ตอนน้ำมาเนาะ ปลาย่างหลาย มันก็สิลงไปนำน้ำแหละพี่น้อง สังเกตมาหลายรอบแล้วครับ เพราะว่าปีนี้นะน้ำมาเร็วแล้วก็แห้งเร็วพร้อมครับพี่น้อง มาเร็วแห้งเร็ว เพราะว่าเขาบ่กักน้ำไว้ เพราะว่าข้าวยังน้อยอยู่ มันก็เลย ปลาก็เลยบ่น่าอยู่นะพี่น้อง มันลงไปนำน้ำเลย โอเคครับพี่น้องครับ สรุปผลงานครับพี่น้องเบิ่งกันครับ โอ้ รถมาพอดี บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮา คนละไซส์เลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ คนละไซส์ครับพี่น้องครับ โอ้โห เบ้อเริ่มเลยพี่น้อง สุดยอดครับผม ตอนเช้าได้สองแต้มครับพี่น้องครับ สองแต้มเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้สองแต้มครับ ปลาดุกกับปลาค่อเนาะครับเนาะ อย่างละโต ยามเช้าก็ได้สองโต ได้สี่แต้มครับพี่น้องครับ ก็เบิ่งครับพี่น้อง อู้หู สุดยอดครับผม ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้บรรจง Family เนาะครับเนาะ คลิปนี้อาจสิบ่ได้หลายเนาะครับเนาะ เพราะว่าใส่นำบ้าน มันก็สิมีปลาอยู่ แต่ว่ามันบ่หลายครับ ปลาบ้านเฮานี่สมมุติว่าไฮ่หนึ่งนี่ มันมีอยู่ 10 โต อยู่ท่งพิมายหรือว่าอยู่ท่งอื่นครับ ตีพิมายกันแล้วกันครับ พิมายอาจจะมีประมาณ 50 โต ในไฮ่เดียวเนาะครับเนาะ มันหลายกว่าบ้านเฮาเป็น 10 เท่าเนาะครับเนาะ เป็นหยังคนคือไปใส่ท่ง ไปใส่ท่ง ก็ย้อนว่าปลามันหลาย คันเฮาได้หลาย เฮาก็พอได้ใช้เนาะครับเนาะ เฮาก็ใส่มาหลายๆ คนเฮามันบ่กินเบิดดอกพี่น้อง ก็เพื่อประทังชีวิตเนาะครับเนาะ ก็ขายแหน่ พอได้เงินมาใช้ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนเนาะครับเนาะ เก็บไว้แหน่ สำหรับผู้ใดสิเฮ็ดอาชีพนี้ก็คือผมนี่แหละครับ ผมลาออกจากงานประจำมาเฮ็ดยูทูบเต็มๆ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ ตอนนี้นะ ผมลาออกไปแล้วครับ ลาออกตั้งแต่สิ้นเดือนเมื่อกี้ ก็สิได้พบปะพี่น้องซุมื้อเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง มื้ออื่นคลิปหน้าสิมีหยัง อย่าลืมมากดติดตามมาเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปบ้านๆ หาอยู่หากินนี่แหละครับพี่น้อง ผมบ่ได้มีทีมงาน ผมทำผู้เดียวครับพี่น้อง ถ่ายเอง ตัดต่อเอง ถือว่าเฮ็ดเต็มความสามารถนะครับ อันใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง ได้สองแต้มตอนเช้าครับ บักไซส์โลเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ เฮงๆ รวยๆ มันๆ ครับพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ